สวัสดีค่ะ หมอมิวแพทย์ประจำ Patcha clinic ค่ะ วันนี้เนี่ยหมอจะพามาทำความรู้จักกับโบท็อกเกาหลียี่ห้อดังอย่าง Aestox ค่ะ เดี๋ยวเรามาฟังกันนะคะว่า Aestox เนี่ยจะมีจุดดีและจุดเด่นอะไรบ้างค่ะ โบท็อก Aestox นะคะ เป็นโบท็อกสัญชาติเกาหลีค่ะ ที่มีการนำสารโบทูลินุมท็อกซิน type A เนี่ยมาใช้ในวงการเสริมความงามค่ะ เขามีการนำเข้าแล้วก็จัดจำหน่ายอย่างถูกต้องในประเทศไทยนะคะ โดยบริษัท Aestec Pharma ค่ะ Aestox เนี่ยจะมีทั้งหมดอยู่ 3 ขนาดด้วยกันนะคะ ในไทยของเรา ขนาดแรกนะคะจะเป็นขนาด 50 ยูนิตค่ะ จะเป็นกล่องสีชมพูค่ะ ขนาดที่ 2 เป็นขนาด 100 ยูนิตค่ะ เป็นกล่องสีฟ้า และขนาดสุดท้ายค่ะ จะเป็นขนาด 200 ยูนิตค่ะ 200 ยูนิตเนี่ยจะเป็นกล่องสีส้มนะคะ โบท็อก Aestox เนี่ยถือว่าเป็นโบท็อกที่มีคุณภาพดีแล้วก็มีประสิทธิภาพดีตัวหนึ่งเลยค่ะ เนื่องจากว่าโบท็อกตัวนี้เนี่ยได้รับการรับรองจาก KFDA แล้วก็ไทย FDA หรือว่าอย.ไทยนั่นเองค่ะ ที่สำคัญนะคะ ความบริสุทธิ์ของเขาค่ะ สูงถึง 99.5% เลย และจุดเด่นสุดท้ายนะคะ เมื่อเราเนี่ยเอาไปเทียบกับโบท็อกเกาหลียี่ห้ออื่นๆเนี่ย Aestox เป็นโบท็อกเกาหลีที่เวลาที่ฉีดเข้าไปแล้วเนี่ยจะได้ลุคที่ดูธรรมชาติที่สุดค่ะ ดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดคนไข้ท่านไหนเนี่ยอยากจะฉีดริ้วรอยโดยที่ไม่ดูตึงเกินไปแล้วก็ราคาดีๆเนี่ยลองเปิดใจให้ Aestox นะคะ โบท็อก Aestox เนี่ยหลังจากที่ฉีดไปเนี่ยผลลัพธ์จะคงสภาพอยู่ได้ประมาณ 3-5 เดือนค่ะ ถือว่าก็ดีในระยะหนึ่งเลยค่ะ แต่เขาเนี่ยอาจจะไม่ได้ยาวนานเทียบเท่ากับโบท็อกอเมริกานะคะ จากที่หมอได้เกริ่นมาเบื้องต้นตอนแรกนะคะ ว่าเป็นโบท็อกในกลุ่มที่ราคาค่อนข้างดีเลยค่ะ หมายถึงว่าไม่ได้สูงหรือว่าต่ำจนเกินไปนะคะ จริงๆก็ขึ้นอยู่กับว่าแต่ละคลินิกเนี่ยจะนำมาจัดโปรโมชั่นอย่างไร หมอจะประเมินราคาอย่างคร่าวๆในทั้งหมด 3 ขนาดที่มีนะคะ ขนาดแรกนะคะ ขนาด 50U ค่ะ ราคาเนี่ยก็จะเริ่มต้นอยู่ที่ประมาณ 3,500 ถึง 4,000 บาทค่ะ ขนาดที่ 2 นะคะ 100 ยูนิตค่ะ ราคาเนี่ยจะเริ่มต้นอยู่ที่ประมาณ 6,500 ถึง 7,000 บาทค่ะ และขนาดสุดท้ายนะคะ 200 ยูนิตค่ะ ราคาเนี่ยจะเริ่มต้นที่ประมาณ 10,000 บาทขึ้นไปค่ะ เราจะรู้ได้อย่างไรว่า Botox Aestox ที่เราฉีดเนี่ยเป็นของแท้แล้วก็ได้มาตรฐานหรือเปล่า เดี๋ยววันนี้หมอจะพามาดูค่ะว่าวิธีการตรวจเช็ค Aestox แท้เนี่ยมีอะไรบ้างค่ะ อย่างแรกนะคะ ตัวกล่องเนี่ยจะต้องอยู่ในสภาพที่ดีไม่ถูกเปิดแล้วก็มีซีลปิดที่ชัดเจนค่ะ และด้านบนของกล่องเนี่ยจะมี QR code คนไข้สามารถขูดและสแกนได้เลยค่ะ ก็จะแสดงว่าโบท็อกตัวนี้เนี่ยเป็นโบท็อกของแท้ค่ะ เมื่อเราเปิดกล่องเข้าไปแล้ว ด้านในเนี่ยจะมีเอกสารกำกับภาษาไทยค่ะ ซึ่งเป็นเลขทะเบียนอย.
แล้วก็จะตรงกับที่อยู่ตรงข้างกล่องด้วยค่ะ เมื่อเราเช็คที่ขวดของโบท็อกนะคะ ตัวยาของเขาเนี่ยจะเคลือบอยู่ที่ก้นขวดค่ะ ด้านในเนี่ยจะเป็นผงยาแล้วก็เป็นสุญญากาศ ไม่มีน้ำหรือว่าเป็นสารละลายใดๆทั้งสิ้นเลยนะคะ และตรงบริเวณข้างขวดนะคะ จะมีเลขล็อตรุ่นการผลิตวันเดือนปีที่ผลิตและวันหมดอายุเนี่ยซึ่งก็จะต้องตรงกันกับตรงที่เป็นข้างกล่องนะคะ อย่างสุดท้ายเลยค่ะ คนไข้เนี่ยสามารถนำเลขล็อตรุ่นการผลิตนะคะ ตรงบริเวณข้างกล่องเนี่ยโทรไปเช็คกับบริษัท Aestec Pharma ได้โดยตรงเลยค่ะ ว่าโบท็อกที่เรามาฉีดเนี่ยเป็นโบท็อกของแท้หรือเปล่านะคะ โดยสรุปนะคะที่หมอเล่ามาให้ฟังข้างต้นนะคะโบท็อก Aestox สัญชาติเกาหลีเนี่ยถือว่าเป็นโบท็อกตัวหนึ่งที่น่าสนใจมากๆเลยค่ะ และเหมาะสำหรับคนไข้ที่อยากจะฉีดแล้วอยากจะได้ผลลัพธ์ที่ดูเป็นธรรมชาติ ไม่ตึงเกินไปเหมือนเกาหลียี่ห้ออื่นๆนะคะ อยากจะฝากไว้อีกอย่างหนึ่งค่ะ อย่าลืมเช็คนะคะว่าโบท็อกที่ฉีดไปเนี่ยผ่านอย.หรือเปล่าค่ะ สุดท้ายนี้นะคะ ถ้าเกิดว่าคลิปนี้เนี่ยมีประโยชน์สำหรับคนไข้ท่านไหนหมอก็รู้สึกขอบคุณมากๆเลยค่ะ ที่สำคัญนะคะ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้หมอนิดนึงนะคะ